สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับยอดนะครับ ผลิตรถยนต์นะครับ ประเทศที่ผลิตรถยนต์มากที่สุดนะครับ ในครึ่งปีแรกปี 2021 นะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ จากลำดับที่ 20 นะครับ ก็คือประเทศแอฟริกาใต้นะครับ 284,000 คันนะครับ อันดับที่ 19 นะครับ อิตาลีนะครับ 461,000 คัน ในส่วนของอันดับที่ 18 นะครับ สโลวาเกียนะครับ 500,000 คันนะครับ อันดับที่ 17 นะครับ อินโดนีเซีย 515,000 คันนะครับ อันดับที่ 16 นะครับ สหราชอาณาจักรหรือว่าประเทศอังกฤษนั่นเอง 533,000 คัน มาดูถึงอันดับที่ 15 นะครับ แคนาดานะครับ 588,000 คัน อันดับที่ 14 นะครับ ตุรกีนะครับ 639,000 คัน อันดับที่ 13 นะครับ ได้แก่ประเทศกรีซนะครับ 665,000 คัน ในส่วนอันดับที่ 12 นะครับ ก็จะมาเป็นประเทศฝรั่งเศสนะครับ 758,000 คัน อันดับที่ 11 ประเทศรัสเซีย 827,000 คัน อันดับที่ 10 นะครับ ได้แก่ประเทศไทยนี่เองนะครับ 844,000 คัน อันดับที่ 9 นะครับ บราซิลนะครับ 1,148,000 คันนะครับ อันดับที่ 8 นะครับ ได้แก่ประเทศสเปนนะครับ ปีนี้ก็ผลิตรถไปแล้ว 1,205,000 คัน อันดับที่ 7 นะครับ เม็กซิโกครับ ปีนี้ผลิตรถไปแล้ว 1,678,000 คัน อันดับที่ 6 นะครับ ได้แก่เกาหลีใต้นะครับ ผลิตรถไปแล้ว 181,400 คัน อันดับที่ 5 นะครับ ได้แก่เยอรมนีนะครับ ผลิตรถไปแล้ว 1,850,000 คัน อันดับที่ 4 นะครับ ได้แก่อินเดียนะครับ ผลิตรถนะครับไปแล้วปีนี้ 2,229,000 คัน อันดับที่ 3 นะครับ ได้แก่ญี่ปุ่นนะครับ ปีนี้ผลิตรถไปแล้ว 4,223,000 คัน อันดับที่ 2 นะครับ ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานี่เองนะครับ ปีนี้นะครับ ผลิตรถไปแล้ว 4,732,000 คัน อันดับที่ 1 ของเรานะครับ ก็เป็นเจ้าเดิมนะครับ ก็คือประเทศจีนนะครับ ปีนี้ผลิตรถไปแล้ว 12,569,000 คันนั่นเองนะครับสำหรับนะครับ ยอดกำลังการผลิตรถในครึ่งปีแรกในปี 2016 ก็คือตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 6 นั่นเองนะครับ ก็จะมีกำลังการผลิตนะครับ ไม่แตกต่างมากจากปีก่อนก็ค่อยๆฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิดนะครับสำหรับนะครับ 20 ลำดับนะครับ ประเทศที่ผลิตรถยนต์มากที่สุดในครึ่งปี 2021 นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ